สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เกม Stray Cat Dolls นะคะ ภาค 2 หรือว่า Part 2 นั่นเองนะ สำหรับเกมนี้นะ พี่จะเล่นให้เฉพาะด่านที่มันมีการไขปริศนาโอเคไหม ส่วนที่มันเป็น stage รองลงมาค่ะ เช่นการหาส้อมหาจานหาน้องสตรอเบอรี่อะไรแบบเนี้ย ก็ลองไปค้นหาง่ายๆเอา นะคะ เพราะงั้นพี่จะเล่นเฉพาะ ที่ มีการ เรียกว่าอะไรอะการหา นะคะ การหาของ โอเค ตอนนี้พี่ได้ของมา3ชิ้นใน stage ที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะ อย่างที่พี่บอกนะ พี่จะไม่มีการดู spoil ก่อนหน้าที่จะมาทำคลิปนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่สนุกเนาะ เราจะต้องงมเข็มไปด้วยกันนะคะ อ่ะ ล่าสุดก่อนที่พี่จะ <coughs> ทำการอัดคลิปนะคะ พี่ไปเปลี่ยนชุดมา นี่คือชุดของ stage ที่2 เมื่อเราเคลียร์เสร็จแล้วเขาจะให้ชุดนี้มาค่ะ มันก็เหมาะกับการมาเที่ยวที่นี่นะ <laughs> ป่าฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่า ปึ๊บ โอเค นี่คืออะไรครับ ก่อน ต้องทำให้น้ำมัน หล่นลงไปที่คลองเหรอ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้ สุดยอดเลยมาล่ะ ข้ามมาแล้วนะคะ ขอสีหน่อยนะ ต้องไปใช้ทำงานน่ะ อ๋อ ไว้รูปวาดรูปเหรอจ๊ะ เอ๊ะ มีอะไรอยู่ในนี้ กุญแจ ได้กุญแจมาแล้ว ขอหมวกหน่อยได้ไหม เอ๊ะ ถ้าพี่ได้หมวกอันนี้มาใส่นี่น่าจะเข้ากับชุดเลยนะ น่าจะใช้อันนี้หรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ โอเค ขอบคุณมาก อ้าว แล้วหยิบไม่ได้เหรอ เนี่ย ร้องทำไม โอเค ได้กุญแจมาแล้วนะคะ ไม่รู้ไว้ไขอะไรเนาะ สวัสดี ชอบอ่ะ ชอบหนูตัวเนี้ยน่ารักจุง ต้องการส้อม เดี๋ยวนะ กระป๋องมันปิดอยู่อะ เอาคุกกี้ไปแทนได้ไหมทานคุกกี้แทนได้ไหม เออใช้กุญแจหรือเปล่าจ๊ะ โอเค โอเคได้นี่อันนี้ที่เปิดกระป๋องเปล่าใช่ใช่นี่นี่ที่เปิดกระป๋อง ได้แล้วลูกได้ส้มแล้ว แล้วขอสีกับพี่หนูได้ไหม อ่ะโอ้น่ารักสุดยอดเลยเอ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยแล้วหนูจะ <laughs> มีเสียงด้วยนะ อ๋อได้สีชมพูแสนหวานฟริ้งมาแล้ว แล้วก็มีลูกเต๋าเนาะ อันนี้คืออะไรครับ พี่ว่าตรงนี้มันมีรูปที่หายไปเพราะงั้นพี่ต้องใช้ดินสอในการทำงานเปล่านี่ไง8 2 3 8 2 3โอเค8 2 3ไม่ใช่เอ๊ะพี่จำผิดหรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ แย่แล้ว ก็8แล้วก็2แล้วก็3ไง ทำไมไม่ใช่หรือว่าต้องบวกกับตัวที่มันมีอยู่แล้วหรือเปล่า อ๋อก็คือเอาแมลงเต่าทองที่เรานับได้บวก8บวก2บวก3เปล่า มีผีเสื้อตรงนี้2ตัว ตรงนี้อีก4ตัว ก็คือบวก1ก็เป็น6ก็เป็น8มี3ตัว ก็ต้องบวกกับอีก3ก็เป็น6หรือเปล่า นี่ไง ใช่แล้วฉลาดปะล่ะพี่มารีธรรมดาไม่ได้หรอกต้องใช้ไหวพริบอย่างมากเลยนะ อ่ะ พี่ว่าบางทีบางด่านมันก็อาจจะยากเกินเด็กประถมนิดนึงเลย ก็ลองใช้ไหวพริบแล้วถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ เออ โอเคพี่ก็ได้สีมาแล้วอีกอันหนึ่งนะเหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะพี่งง ดมสุดดมก่อน เออ นี่คืออะไรจ๊ะ อ่ะ อันนี้เราเสร็จไปนะ เราใช้หญ้าแมวทำอะไรได้จ๊ะ หนูน้อย มันต้องเป็นอะไรอ๋อ นี่ไง นี่ไง เป็นคุกกี้รูปนั่นใช่ไหม แล้วเราดูยังไงล่ะ หัวใจเป็น1 ดาวเป็น4หัวใจ1หัวใจ เดี๋ยวก่อนหัวใจ ดอกไม้เป็น2สามเหลี่ยมเป็น3นี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ งง แป๊บนึง หัวใจ ดอกไม้ สามเหลี่ยม ก็ใช่อ่ะ 1 2 3 ไง อืม มีการมองได้ด้วยเหรอ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เอา อย่ามาสปอยนะ อ่ะ พี่เอาสีไปใส่ไว้ก่อนนะ พี่ว่ามันต้องเป็นปริศนาที่มันเกี่ยวกับอันนั้นแหละ พี่ใช้เวลาคิดแป๊บนึง ถ้าเกิดพี่ใช้ตัว <coughs> ตัวขนแมวที่ได้มาเนี่ย มันใช้กับอะไรวะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ใช้กับน้องแมวป่ะลูก อ๋อใช่จริงด้วย <laughs> น่ารักอ่ะ ได้โปรดเถอะ น้องแมว ช่วยหมาม้าหน่อยได้ไหมลูก เอ้า หนูควรจะช่วยหมาม้านะคะ ไม่ใช่ว่าหนูลงมาเฉยๆนะลูก ได้โปรดเถอะ หนูควรจะมาช่วยหมาม้า <laughs> หาข้อมูลลูก ไม่ใช่ว่าลูกมานั่งนะครับ เดี๋ยวคิดก่อนนะ ให้หมาม้าคิดก่อนโอเคไหม ตืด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 ตรงนั้น เมื่อกี้เราเอาอันนี้ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็มันก็มีลูกเต๋า ไม่ได้ช่วยอะไรหมาม้าได้เลยลูก นี่ไงลูกเต๋า 1 4 6 อ๋อ 1 4 6 อ๋อ นี่ไง 1 4 6 แล้วก็ไปดูที่นั่นคือรูปอะไร ใครเป็นเจ้าของเนี่ย 1 ก็คือหัวใจ 4 ก็คือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม 6 ก็คือวงกลม หัวใจ ใช่ไหม หัวใจสี่เหลี่ยมวงกลม โอเค หัวใจสี่เหลี่ยมวงกลมหรือเปล่า ลองดูนะ โอ้ย เราต้องเอาอันไหนมาปะติดมาต่ออันนี้ ว้าย หัวใจครับ สี่เหลี่ยมนะ วงกลมหรือเปล่า อ้าย เป็นไงล่ะ พี่มอลลี่สุดยอดจริง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย พี่ว่าพี่เป็นคนที่แบบ เดาอะไรมั่วแล้วแบบ แล้วถูกได้ยังไงเนี่ย งง โอเค ได้กุญแจแล้วนะคะ อ๋อ ได้แล้ว สีอันที่ 4 เย่ ได้โปรดเถอะ เย่เย่เย่ ได้ครบแล้ว กลับบ้านกันเลิก ก็คือน้องแมวมันหนีออกมานะคะ ยังไม่ได้ช่วยอะไรหมาม้าได้เลยลูก ได้โปรดเถอะนะ ทำหมาม้าอื่นไปอีกนะครับ 4 อันเรียบร้อยลูก กลับบ้าน กลับบ้านเรา หยิบเอา เอ้ย ได้ลูกบอลมาด้วย เอาหมวกกลับบ้านให้หมาม้าด้วยนะ โอเคนะคะ นี่ใน stage 3เนาะ ส่วน stage รองเนี่ย เดี๋ยวพี่พาไปดูว่า stage รองเป็นยังไงนะคะ ส่วนมากเขาจะให้เรา อ้าย น่ารักจังเลยภาพ นี่มา capture รูปไปกัน นี่ พี่จะเอาหน้าปกตัวนี้ลงนะคะ ในแต่ละ stage นะ จะได้ไม่งงมากนะครับ พี่ว่านะ เดี๋ยวมีโอกาสนะ ถ้าเกิดเกมมันยาวหรือว่าเขามีการอัปเดตเกมนะคะ พี่จะซื้อค่ะ พี่จะซื้อข้ามโฆษณา นะ แต่ตอนนี้เราต้องอุดหนุนเขาไปก่อน Extra Stage นะคะ แล้วก็เปิด อ๋อ เปิดรถตัวนี้มา โอเค เข้าใจแล้ว แป๊บนึง เราก็ต้องทำบ้านของเราไปนะ เดี๋ยวพี่มอลลี่ขอไปดู stage ก่อนครับ stage ลอง extra stage โอ้ ได้ชุด 3-2 ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ไปดูดีกว่า เขาจะให้ชุดที่มันแบบเข้ากับด่านต่อไปมาเลยเนาะ stage พวกนี้พี่ว่าไม่น่าจะยากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หาอะไรมากมาย หาแค่ของ4อย่าง ปากกา พู่กัน สีเทา สีดำ พวกนี้พี่จะไม่ค่อยทำนะคะ โอเคไหม เพราะว่ามันไม่ได้ยากมากมาย สีเทามาละ อย่างเงี้ย คือแค่หนูหาของเป็นเรื่องง่ายๆนะลูก ได้นั้นสีดำ อันนี้หนูเล่นได้ค่ะ แล้วก็ อะไรข้างบนลูก น้องแมวกลับบ้านไปแล้ว ดินสอ ดินสอกลับบ้าน เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือพู่กัน นะครับ หาพู่กันก่อน <laughs> ไอ้คู่รักนี่ น่ารักอ่ะ หาพู่กันให้เขาได้ไหม ไม่ใช่เหรอลูก พู่กันไม่ได้อยู่กับหนูเหรอ ในขวดแยมนั่นเหมือนพู่กันเลยเนาะ ข้างหลังนั้นแน่เลยหรือเปล่า นี่พู่กันอยู่ไหนนะ หนูทับไว้ป่ะเลย <laughs> รู้แล้วลูก แต่หม่าม้าหาพู่กันไม่เจอไงแป๊บนึง <laughs> น่ารักอ่ะเอ้ย มีการขอด้วยนะ เอาพู่กันมา หาพู่กันไม่เจอหรอก อยู่ในบ้านเหรอคะ <laughs> น่ารักอะ พู่กันอยู่ในบ้านหรือเปล่า ไม่อยู่แฮะ เอ๊ะ พู่กันไปอยู่ไหนนะ โอ้ยนั่นไง โอ้โห นี่ไง เนี่ยหมุนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอเค <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงเกมนี้ นะ เราต้องใช้ไหวพริบดีๆเลยนะ โอเคลูก ได้ละ อ่ะ พวกด่านอย่างเงี้ย พวกด่านอย่างนี้เล่นกันนะคะ ลองหาดูไม่ยาก ไม่ได้เป็นการคลายปริศนาเนาะ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวพี่มอลลี่กลับมาใหม่ลูก โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่มอลลี่กลับมาใหม่ลูกนะคะ ใน stage ที่ 4 นะ เดี๋ยวเจอกันจ้า 17 นาทีต่อคลิปแน่ใช้เวลาค่อนข้างมากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันต้องคลายปริศนาไปแต่ละด่านนะ